โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมช่อง เอ็ม พี Racing channel แดงเราก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ ดู อันนี้ภายนอกครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หมดไปประมาณ สามพัน นะครับ ไม่ถึงไม่ถึง สามพัน ประมาณ สองพัน กว่านะครับ ก็ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำอะไรไปมั่ง ที่ที่ที่หมดไปประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ ก็จะมี มีคว้านลูก จากลูกเดิม ห้าสิบ มิล ไปเป็น ลูก ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง มิลจุดสี่นะครับ ลูก ห้าสิบสองจุดสี่ นะครับ ลูก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ค่าคว้านลูกนะครับ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็จะมีพวก พวกวาล์ว วาล์ว ไอ ดี เอเชียนะครับ แล้วก็เกา pot เปิด pot นิดหน่อย แล้วก็ไอแกนแกนกระเดื่องครับ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ ก็ตัวนั้นผมมันมันหักไออันเก่ามันอะ ก็เลยเปลี่ยนใหม่ แล้วก็อันนี้ครับ นี่ แผ่นกดคัดแตกครับทุกคน นี่เห็นไหม มันแตกนะครับ ตัวนี้ก็ราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะ แล้วก็ไอ้สปริงวาล์ว สปริงวาล์วใส่เป็นสปริงวาล์วแต่งนะครับ ก็ถือว่าถูกนะ สองพัน งบสองพันอะ ห้าสาม สองพันกว่าบาทครับ ถือว่าถูกและดีมากเลย ข้อโหลดครับ เป็นตัวสูงนะ ข้อโหลดเดิมเลย ตอนแรกมันเป็น ข้อโหลดเตี้ยนะครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาใส่สูง แล้วก็ แล้วก็โหลดหน้าขึ้นนิดนึงครับ ดูทรงนะ โคตรสูง เดี๋ยวเราค่อยจัดทรงใหม่ แล้วก็ ใส่ไดสตาร์ทครับตัวนี้ ซื้อมาจาก Lazada ราคา สามร้อยกว่าบาท เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกัน โคตรเงียบครับทุกคน ฝาก็ราคาพันเดียวครับ ไม่ถึงพันอ่ะ เก้าร้อยห้าสิบ ค่าส่งอีกห้าสิบบาทก็หนึ่งพันพอดีครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกัน นี่ มีแบตแล้ว มีแบตแล้ว ไม่ใช่เทส ฟังเสียงเครื่องครับ โคตรเงียบอ่ะ เหมือนรถเดิมเลยอ่ะ ฟังเสียง ประมาณนี้ครับ บิดดังไม่ได้
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองออกตัวเล่นกัน
โดนด่า นี่ครับ เดี๋ยวเราให้ตัวขับเรา ไปดิ ไปดิ ไป เฮ้ย เออ อันนี้แค่ลองออกเล่นๆนะครับยังไม่ได้แบบจับ จี พี เอส แรงๆเออให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อน เดี๋ยวรอรถไปก่อน ออกตัว ทางทางเฮ้ย ดินนึกว่ามันเป็นตัวครับไม่ต้องมา เอาตัวกัน ไม่ใจนะ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยว
ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ฝากติดตามด้วยครับ
คันนี้ครับ ลูกห้าสิบสองครับไม่แรงครับ ไม่แรงแล้วก็ไม่แรงด้วย สเต็ปใช้งานนะครับคันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ไปแล้วนะเอาเลยหนึ่งสองสาม